สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะเปลี่ยนมาวาดมอนมุ้งมิ้งกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องจับดินสอให้มั่นคงด้วยจิตใจที่แน่วแน่ซะก่อนนะครับจากนั้นก็ทำการวาดทรงกลมโค้งทรงกลมอย่างเบามือ แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางแบ่ง balance ซ้ายขวานะครับเราจะวาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองจากนั้นเราก็ทำการวาดโครงแก้มได้เลยนะครับโครงแก้มเราก็ต้องมีลักษณะที่ค่อนข้างจะโค้งมนนะครับนี่โค้งให้มันได้รูป ให้มันดูแล้วบุ้งบิงปุงปิงนะครับตุ้ยนุยนะ <laughs> เนี่ยให้มันหลอกสายตาว่าเราวาดได้น่ารักนะครับจากนั้นเราก็ทำการขึ้นตากลมๆอย่างเงี้ยกลมๆโตๆนิดๆนะครับมันจะได้ดูแอ๊บแบ๊วนะครับสายตาดูออดอ้อนนะครับมีแววตาแล้วก็เติมตาดำเข้าไปแล้วระบายให้ดูเลยนี่มันจะดูแบ๊วๆนะเพื่อนๆจะต้องตั้งใจวาดอย่างเต็มที่นะเพราะว่าสายตาเนี่ยมันจะดึงดูดผู้คนได้นะครับแล้วก็จมูกจิ้มลิ้มสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็วาดปากยิ้มยิ้มไปครับอ่าแล้วก็อ้าปากแบบแสยะยิ้มเลยนี่มีลิ้นข้างใน นี่ตัวนี้มันจะวาดยากคือตรงที่ว่าเราจะต้องทำให้มันดูน่ารักนะครับวาดให้มันดูน่ารักอ่อนช้อยปุ้ยมุ้ยตุ้ยนุ้ยนะครับอ่าให้ทุกคนดูแล้วหลงเสน่ห์ให้ได้นะครับ <laughs> นี่ พอเรามีแก้มกลมๆสองข้างซ้ายขวาก็จะดูน่ารักขึ้นนะครับอ่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของปิกาจูเลยนะครับนี่แล้วก็มีหูกระต่ายครับแบบนี้เลย อ่าก็ลากยาวเรียวขึ้นไปเลยนะแบบนี้ง่ายๆนี่ค่อยๆครับช้าๆไม่ต้องรีบ <laughs> อ่านี่ผมเติมให้เข้มๆชัดๆเลยนะครับเราต้องเหลาให้มันดูดีๆนะครับนี่อ่าเราก็ได้ด้านในใบหน้าที่น่ารักแล้วจากนั้นเราก็วาดโครงตัวไปก่อนเลยนะครับ อ่าวาดลักษณะให้มันคล้ายๆกับอ่าขนมเปียกปูนนะแบบนี้เลยให้มันดูมุยมุยนุยนุยอย่างนี้นะครับอ่าเนี่ยเป็นรูปหัวใจกับหัวนะแบบนี้เลยจากนั้นเราก็เติมขานะครับขาก็เป็นแบนยาวๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีขีดสองสองข้างนะเหมือนเป็นเล็บอ่าแล้วนี่ก็คืออุ้มอูเหมือนเป็นน่องขานะครับอย่างนี้อย่างเงี้ยครับนี่เติมก้นนะครับให้มันดูลักษณะเป็นก้นๆหน่อยครับเนี่ยมันจะดูคล้ายๆลูกท้อนะครับอ่าจากนั้นเราก็ทำการวาดขาอีกข้างหนึ่งยาวๆอย่างนี้ อ่านี่จะดูเหมือนเป็นท่าที่มันกำลังจะกระโดดเต้นรำเลยนะครับ <laughs> แล้วเราก็ทำการวาดมือนะครับมือก็จะมีลักษณะโค้งๆนิดนึงนะแบบนี้เลยแล้วก็เติมนิ้วไป นี่ อ่าเนี่ยวาดโค้งๆหน่อยนะวาดโค้งๆอุ้มๆอ้วนๆนิดนึงอวบๆอ่ามันจะดูน่ารักนะมือมันจะดูตุ้ยนุ้ยดี อ่าแบบนี้แล้วเราก็เติมเล็บไปเล็บก็ขีดๆแหลมๆเล็กๆนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนี่ผมพยายามก็เกานะครับเกาเส้นให้มันดูโค้งๆครับ เพราะว่ายิ่งมีลักษณะเส้นโค้งเนี่ยมันจะทำให้อ่าตัวการ์ตูนของเราเนี่ยมันดูน่ารักหลอกตานะครับนี่ผมพยายามจะวาดให้หลอกตานะครับ <laughs> นี่แล้วนี่คือหางนะครับ อ่าหางของปิกาจูก็มันเป็นตัวอ่าหนูสายฟ้านะครับ หางก็จะมีลักษณะที่ทะแยงตัดตัดทะแยงมุมแบบนี้นะเป็นสายฟ้าเลยนี่แล้วก็เหลี่ยมเหลี่ยมใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับนี่ค่อยๆขีดนะครับพยายามขีดให้มันตรงที่สุดนะครับ อ่านี่ไล่ไปครับนี่ผมก็โคตรจะตรงเลยครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆเหลานะครับ แค่นี้เราก็ได้ปิกาจูที่มันค่อนข้างจะน่ารักสุดๆแล้วเนี่ย โอ้โห
Pika pika pi pika pika pi Pikachu pika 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 Pikachu pika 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 pi pika pika Pikachu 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 pika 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 pi pika pika Pikachu Pikachu pika pika pi pika Pikachu.
Over the stars, I'm taking wing. Like a single star that shoots across the sky, you'll see me, and I'll see you. I'm watching over you and trying to keep you safe. Oh, I hope you'll find a way to the sky.